ด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับใหม่เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนรอบนี้เจอทั้งพายุฤดูร้อนและฝนตกหนักหย่อมความกดอากาศต่ำมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนเตือนลมกระโชกแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร แปดถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติคลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะเริ่มกันที่เรื่องสำคัญก่อนนะคะในช่วงเช้าของวันที่ หก พฤษภาคมกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการออกประกาศเตือนภัยฉบับใหม่ค่ะเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่หนึ่งในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคมประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไม่ควรสวมใส่โลหะและหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยค่ะทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนอกจากนี้ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤษภาคมยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอ่าวเบงกอลมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนโดยคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนกลางทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังแรงและภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะสรุปเนื้อหาจากประกาศนะคะในช่วงระยะแรกวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคมประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นพายุฤดูร้อนจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาค่ะส่วนในทะเลจีนใต้ มีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นและจะเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามแต่น่าจะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ยากค่ะเนื่องจากมีอุปสรรคสำคัญก็คือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาแต่ก็ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกต่อเนื่องส่วนพายุหมุนเขตร้อนที่จะก่อตัวขึ้นแน่ๆค่ะก็คือบริเวณอ่าวเบงกอลหรือว่าทะเลอันดามันมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นและคาดว่าจะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนหรือว่าพายุไซโคลนลูกแรกของปีนี้ค่ะโดยหากพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนพายุลูกนี้จะได้ชื่อว่าพายุโมชาค่ะ สำหรับสภาพอากาศในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ ความกดอากาศต่ำความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้มีอากาศร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดไปจนถึงอย่างน้อยวันที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะซึ่งในระยะ สิบ วันนี้สภาพอากาศของประเทศไทยจะมีความแปรปรวนเนื่องจากเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูเตรียมเข้าสู่ฤดูฝนค่ะซึ่งกรมอุตุได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนประมาณปลายสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤษภาคมซึ่งช้ากว่าปกติประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะแม้จะมีอากาศร้อนแต่ก็ยังมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เป็นส่วนน้อยค่ะลมตะวันตกยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนยังต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้บางพื้นที่
ส่วนภาคใต้มีฝนบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามัน
คลื่นลมมีกำลังอ่อนค่ะโดยในช่วงนี้ทิศทางลมจะมีการแปรปรวนและจะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดจากทะเลอันดามันเข้าสู่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกกลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกไปทางตะวันออกค่ะ ในช่วงนี้หากมีฝนตกเกษตรกรควรหาวิธีกักเก็บน้ำและสำรองน้ำฝนไว้ใช้ด้วยนะคะเนื่องจากเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนแล้วประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมกรมอุตุคาดว่าจะเป็นช่วงที่เกิดฝนทิ้งช่วงค่ะและในปีนี้ฝนรวมทั้งปีก็จะมีค่าน้อยกว่าปกติด้วยค่ะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคประจำวันที่ หก พฤษภาคมค่ะภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฝนฟ้าคะนองกับลมแรงร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสอง องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดชัยภูมิและนครราชสีมาอุณหภูมิสูงสุดพุ่งขึ้นไปถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฝนฟ้าคะนองกับลมแรงร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีและอุทัยธานีอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศาภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรงร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีอากาศร้อนทางตอนบนของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาทะเลอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียวสีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เที่ยงวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมค่ะ ทั้งไทยตอนบนและภาคใต้สีน้อยมากค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยบ่ายวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมค่ะ ไทยตอนบนโอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก มีสีเล็กน้อย บริเวณจังหวัดจันทบุรีตราด เพชรบูรณ์ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง เย็นวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม ภาคใต้แถวชายแดนนราธิวาส ยะลา มีสีฟ้าค่ะ แล้วก็บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากนั้นพื้นที่อื่นไม่มีสีเลย และอากาศยังร้อนอยู่ค่ะค่ำวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม ไทยตอนบนไม่มีสีไม่มีฝนเลยค่ะ อากาศยังร้อนอยู่ มีลมตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ ส่วนภาคใต้ค่ะ มีสีเล็กน้อยแถวจังหวัดนครศรีธรรมราช และมีลมตะวันตกพัดปกคลุมทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ สียังน้อยอยู่นะคะ มีสีฟ้าอ่อนใกล้ทะเลของจังหวัดระยองจันทบุรี เช้าวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม มีสีเล็กน้อยใกล้ทะเลของจังหวัดจันทบุรีตราดค่ะ พื้นที่อื่นไม่มีสีเที่ยงวันอาทิตย์ค่ะ ไทยตอนบนฝนน้อยมาก อากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ส่วนภาคใต้มีเมฆครึ้มๆ หรือมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้นค่ะ บ่ายวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ มีสีเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ โดยเป็นสีฟ้าอ่อนปกคลุมทุกจังหวัดของภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปถึงนราธิวาส รวมถึงมีสีเพิ่มขึ้นด้านตะวันตกของภาคเหนือค่ะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ตาก และฝั่งกาญจนบุรีราชบุรี พื้นที่อื่นอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิน สี่สิบ องศาค่ะช่วงเย็นวันอาทิตย์ค่ะ สีบริเวณภาคใต้ด้านตะวันตกของประเทศก็จะลดน้อยลงค่ะ ค่ำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สีลดน้อยลงไม่มีแล้วค่ะ เช้ามืดวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมค่ะ ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ภาคอีสานด้านตะวันออกที่ติดกับลาวทุกจังหวัดค่ะ จะมีเมฆเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกบางพื้นที่ค่ะ ตั้งแต่เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อุบล อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ แล้วก็สุรินทร์ค่ะ ในช่วงเช้ามืดนะคะช่วงเช้าค่ะ ภาคอีสานก็จะมีฝนกระจายเพิ่มขึ้น มีสีส่วนใหญ่บริเวณภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออกของภาคค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นสียังน้อยอยู่มากค่ะ ช่วงสายๆวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม มีสีบริเวณภาคอีสานตอนล่าง รวมถึงภาคเหนือด้านตะวันออกที่ติดกับลาวค่ะ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นภาคอื่นๆยังไม่มีสีค่ะเที่ยงวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมค่ะ มีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นสีเหลืองถึงสีแดงค่ะ พื้นที่อื่นเป็นสีฟ้า ในพื้นที่ของภาคอีสาน ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคเหนือตอนบนค่ะ ส่วนภาคกลางกับภาคใต้ยังไม่มีสี บ่ายวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม สีกระจายเพิ่มมากขึ้น บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือ มีโอกาสเกิดฝนตกค่อนข้างเยอะค่ะ โดยสีเหลืองอยู่แถวภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง ส่วนภาคใต้มีสีอ่อนกว่าภาคอื่นๆค่ะ เป็นแค่สีฟ้าอ่อนปกคลุมทุกจังหวัดมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ค่ำวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมค่ะ มีสีบริเวณภาคอีสานทางจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลค่ะภาคตะวันออกไม่มีสีภาคกลางมีสีด้านตะวันตกของภาคกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมภาคเหนือมีสีทางตอนล่างของภาคและฝั่งที่ติดกับลาวภาคใต้มีสีน้อยลงกว่าในช่วงบ่ายค่ะจากนั้นในช่วงดึกๆวันจันทร์จะเข้าเช้ามืดวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมค่ะมีกลุ่มสีเหลืองนะคะมีโอกาสเกิดฝนเยอะภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางค่ะรวมถึงภาคใต้ก็ยังมีสีอยู่นะคะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงสงขลาเช้ามืดวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมค่ะกลุ่มฝนจากภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางขยับเข้าไปบริเวณภาคอีสานแล้วค่ะส่วนพื้นที่อื่นสีน้อยลงค่ะเช้าวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมมีสีบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกแล้วก็เริ่มมีสีกลุ่มใหม่เข้ามาจากทางฝั่งพม่าแถวด้านจังหวัดตากาญจนบุรีค่ะเที่ยงวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมสีกลุ่มใหม่จากด้านตะวันตกก็เริ่มขยับเข้าไปถึงบริเวณภาคกลางภาคอีสานด้านตะวันตกค่ะฝั่งเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และภาคตะวันออกค่ะเป็นสีเหลืองถึงสีแดงนะคะพื้นที่อื่นฝนยังน้อยอยู่ค่ะบ่ายวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมสีเพิ่มขึ้นฝนตกเยอะขึ้นค่ะมีสีกระจายในทุกภาคโดยเฉพาะพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคกลางค่ะกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์และภาคอีสานค่ะเป็นสีเหลืองเป็นสีฟ้าถึงสีเหลืองทั่วทั้งภาคเย็นวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมค่ะภาคอีสานมีสีด้านตะวันออกของภาคที่ติดกับลาวค่ะภาคตะวันออกมีสีฟ้าภาคกลางเน้นทางตอนล่างภาคเหนือเน้นด้านตะวันตกค่ะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางส่วนภาคใต้เน้นทางตอนบนค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ค่ำวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม มีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคเหนือค่ะพื้นที่อื่นสีอ่อนลงค่ะเช้าวันพุธที่ สิบ พฤษภาคมค่ะมีสีฟ้าบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกรวมถึงภาคอีสานฝั่งจังหวัดอุบลค่ะ ช่วงเช้าวันพุธที่ สิบ พฤษภาคมยังมีโอกาสเจอฝนอยู่บริเวณภาคเหนือค่ะ บ่ายวันพุธที่ สิบ พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคค่ะมีสีปกคลุมภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกส่วนอีสานจะมีเฉพาะภาคอีสานตอนล่างภาคใต้จะมีเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะ ช่วงกลางคืนยังมีโอกาสเจอฝนอยู่บางพื้นที่ค่ะเช้าวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะมีสีส่วนใหญ่บริเวณภาคเหนือค่ะส่วนพายุไซโคลนในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมยังไม่ได้ขึ้นฝั่งนะคะแต่ทำให้บริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นลมแรงขึ้นค่ะจุดที่ขึ้นฝั่งของพายุมีการเปลี่ยนไปจากแบบจำลองวันก่อนๆด้วยค่ะ ช่วงเช้าวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมมีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานด้านตะวันออกที่ติดกับลาวค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้นสีเพิ่มขึ้นทุกภาคโดยมีสีเหลืองภาคอีสานด้านตะวันออกที่ติดกับลาวพายุไซโคลนเริ่มส่งผลกระทบต่อด้านตะวันตกของประเทศไทยแล้วนะคะโดยมีสีเหลืองตั้งแต่ภาคกลางฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีลงไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเย็นวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมมีโอกาสเกิดฝนบางพื้นที่ส่วนใหญ่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานช่วงกลางคืนดึกๆค่ะก็ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะคะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานค่ะส่วนภาคใต้ฝนลดลงค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมมีสีเล็กน้อยภาคเหนือกับภาคอีสานด้านที่ติดกับลาวค่ะเช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมมีสีฟ้าอ่อนค่ะบริเวณประเทศไทยตอนบนกับภาคใต้ตอนบนบ่ายวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้นค่ะเน้นไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกส่วนภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนแค่บริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะ ช่วงค่ำดึกวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมมีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคเหนือภาคกลางตอนบนกับภาคอีสานรวมถึงแถวกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกจังหวัดที่ติดทะเลค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมมีโอกาสเกิดฝนส่วนใหญ่บริเวณภาคกลางกับภาคตะวันออกและในอ่าวไทยตอนบนค่ะ ช่วงสายๆก็มีเมฆครึ้มๆหรือฝนเล็กน้อยบางพื้นที่นะคะปกคลุมไปตลอดค่ะบ่ายวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้นค่ะมีโอกาสเกิดฝนตกเยอะทางเหนืออีสานกลางตะวันออกส่วนภาคใต้จะมีเฉพาะภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางค่ะ ช่วงค่ำวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมมีสีเหลืองบริเวณภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออกที่ติดกับลาวค่ะพื้นที่อื่นสีลดลงเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานด้านที่ติดกับลาวรวมถึงภาคตะวันออกจังหวัดที่ติดทะเลค่ะพายุไซโคลนออกห่างจากประเทศไทยไปอีกนะคะจากก่อนหน้านี้ที่แบบจำลองค่ะให้ขึ้นเมืองย่างกุ้งและเข้ามาบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยค่ะแบบจำลองล่าสุดมีการเปลี่ยนนะคะออกห่างไปอีกค่ะบ่ายวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ในทุกภาคค่ะแต่ว่าเป็นสีฟ้าส่วนใหญ่นะคะส่วนพายุไซโคลนค่ะจุดศูนย์กลางกำลังขึ้นฝั่งประเทศพม่าค่ะค่ำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะบริเวณประเทศไทยตอนบนฝนลดลงโดยยังเหลือสีอยู่บริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานด้านตะวันออกที่ติดกับลาวค่ะพื้นที่อื่นสีลดลงเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมมีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ค่ะนอกจากนี้มีฝนเล็กน้อยในพื้นที่ใกล้ทะเลของภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งอันดามันบ่ายวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมช่วงบ่ายสีฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะยังมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่ค่ะส่วนพายุไซโคลนได้สลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็เคลื่อนไปปกคลุมประเทศจีนค่ะแบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นนะคะอาจมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ได้อีกมาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มสภาพอากาศตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม ไปจนถึงช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ สถานที่แรกศรีนรงค์และสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนค่ะมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่อากาศร้อนและลมไม่แรงค่ะโนนสูงนครราชสีมาเสาร์อาทิตย์ไม่มีฝนเลยแดดจัดตลอดวันและลมไม่แรงค่ะแก้งคร้อชัยภูมิเสาร์อาทิตย์ไม่มีฝนเลยค่ะแดดจัดตลอดวันมีลมพัดบ้างในช่วงกลางวันค่ะแม่สอดจังหวัดตากเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนค่ะเป็นแดดสลับกับเมฆครึ้มมีลมพัดแรงในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะบ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชรเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนแดดจัดตลอดวันและลมไม่แรงค่ะโขงเจียมอุบลราชธานีเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนค่ะมีแดดเป็นส่วนใหญ่และลมไม่แรงค่ะบางไทรอยุธยาเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนค่ะแดดจัดตลอดวันมีลมพัดแรงในช่วงกลางคืนค่ะ
บ้านใหม่ชัยพจน์และลำปลายมาศบุรีรัมย์ เสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่และลมไม่แรงค่ะศรีสำโรงสุโขทัย เสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ มีลมพัดบ้างในช่วงเช้ามืดค่ะ กระนวนจังหวัดขอนแก่น เสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ มีลมพัดเล็กน้อยในช่วงเช้าค่ะละอุ่นจังหวัดระนอง วันเสาร์มีค่าฝนเล็กน้อยประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ อาจมีฝนตกหรืออาจเป็นแค่เมฆครึ้ม ส่วนวันอาทิตย์ตั้งแต่ช่วงเช้าไปถึงช่วงบ่ายค่ะ ก็เริ่มมีเมฆครึ้มๆปกคลุมค่ะ ค่าฝนประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร ปะทิวจังหวัดชุมพร วันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำ ส่วนวันอาทิตย์ก็มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรในช่วงบ่ายค่ะพุนพินสุราษฎร์ธานี วันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ มีเมฆครึ้มค่าฝนเล็กน้อยประมาณไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรในช่วงค่ำค่ะ ส่วนวันอาทิตย์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่าฝนน้อย ปะเหลียนจังหวัดตรัง วันเสาร์มีโอกาสเกิดฝนตกค่ะ ช่วงเช้าค่าฝน ห้า มิลลิเมตร บ่าย สาม มิลลิเมตร ช่วงเย็นถึงค่ำประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร และเช้าวันอาทิตย์อีก หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ อาจจะมีบางช่วงที่มีฝนตกนะคะ หรือมีเมฆครึ้มๆปกคลุมค่ะใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้าแบบนี้ แจ้งชื่อสถานที่ พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์ และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ